สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ส่องภาพน้องวาเลนติน่า ลูกสาวเอส กันตพงศ์วัย 2 ขวบ คิ้วเป๊ะ หน้าสวยอินเตอร์ ส่องภาพน้องวาเลนติน่า ลูกสาวคนเดียวของพระเอกหนุ่มเอส กันตพงศ์วัย 2 ขวบกว่าๆ คิ้วเป๊ะ หน้าสวยอินเตอร์มาก ขึ้นแท่นซุปตาร์ตัวน้อยไปแล้วสำหรับน้องวาเลนติน่า ลูกสาวพระเอกดังเอส กันตพงศ์บำรุงรัก กับภรรยาสาวชาวเยอรมันคริสติน่า วิงคลอ ที่ต้องบอกเลยว่า ชาวเน็ตพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน่ารักราวกับตุ๊กตาเลยทีเดียว ทั้งจมูก ตา คิ้ว ปาก เรียกได้ว่าเบ้าหน้าฟ้าประทานมาเลย และเป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านน้องวาเลนติน่าและคุณแม่คริสติน่า ก็บินไปมาระหว่างประเทศไทยเยอรมนี เนื่องจากทางด้านเอส กันตพงศ์ทำงานอยู่ที่ประเทศไทย แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคของทั้งคู่ เพราะทางคุณแม่ก็ได้พาลูกสาวกลับมาหาคุณพ่ออยู่บ่อยๆ ล่าสุดทางด้านคุณแม่คริสติน่าได้พาลูกสาวน้องวาเลนติน่ากลับมาหาพ่อเอส กันตพงศ์ที่ประเทศไทย ซึ่งต้องบอกเลยว่ากลับมาคราวนี้น้องวาเลนติน่าดูโตเป็นสาวขึ้นกว่าเดิมมากๆ โดยปัจจุบันน้องวาเลนติน่าอายุ 2 ขวบ 1 เดือน แถมฉายแววนางเอกมาเต็ม ด้านแฟนๆ แห่เข้ามาชมกันเพียบ ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ
หากเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ